จ้าทุกคนวันนี้เราหยุดกางเต็นท์กันวันหนึ่งนะ นี่พาแม่มาแซบที่ทุ่งดอกไม้ก็อยากมาถ่ายรูปกับดอกไม้เนาะ
อืม อ่า
จ้ะ จุดแรกที่เราแวะเนาะก็คือ
เวโรนา
เวโรนาที่ปิดมานาน วันนี้ได้เลิกดีเนาะแล้วก็เลยแวะมาตอนนี้มันเป็นช่วงที่เป็นทุ่งไม้สีม่วงจ้ะตอนนี้ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วคนละ50
อืม
บาท ข้างในก็จะมีอยู่ทั้งหมด3จุด
อ่า จุด
จ้ะจุดแรกที่เราไปนี่ก็คือเป็น
คาเฟ่ทุ่งดอกไม้จุดแรกแล้วก็จุดที่สองเป็น adventure
จ้ะ
นะแล้วก็จุดที่สามก็จะเป็นอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปโซนอิตาลี
อิตาลีใช่ใช่ใช่
จ้ะอันนี้ก็เขาพาขึ้นรถ
อืม
ไปลงตามจุด3ที่เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวดูจุดแรกกันเลยค่ะ ถึงแล้วจ้าทุกคนนี่ ทุ่งสีม่วง เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายดอกไม้อีกสักหนึ่งกลุ่มนะ
อ่า
โอเค let's go โหอากาศดีอากาศดี
ใช่ นี่ขนาดเที่ยงนะเนี่ยยังไม่ร้อนเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลย อากาศสบายมากเลยอ่ะ เราของเราสวเนี่ยเอาข้างล่างก็พอนะแม่นะ ไม่เอาไม่ต้องขึ้นบันไดนะ เอาเยี่ยมนับด้วย
เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
พอหนุกหนานไปอีกหนึ่งกลุ่มนะ
ใช่
จ้ะเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ซึ่งมันอยู่ตรงทางลงที่เราเข้า จุดชมทุ่งตรงนี้แหละ
อ่า อืมอืม
นะแล้วก็ส่วนลดของบัตรอ่ะ
20 บาท
เอา ลดได้ต่อ 1ใบต่อ1รายการ20 บาท
ใบ อ่า ไป
เนาะ ไปดูคาเฟ่กัน
คาเฟ่ครับเพื่อนๆถึงแล้ว นี่เลย
เป็นเสาวรสสด ทุกคน
เดี๋ยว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 
ขอบคุณค่ะ
น่ากินอ่ะ
ชิมเลย
ดอกไม้สวย อือหือ
ชื่นใจ
เยอะ ก็เขาเยอะแล้วครับ
เจ้ จ้ะ
อ่า
ถึงจุดที่2แล้วเป็นจุด adventure เนาะนี่
อืม
มีตามนี้เลยมี ATV บอลยักษ์โหนสลิง สวิงลบเดินดูถ่ายรูปมันจะมีพวกโอ้เด็กๆก็น่าจะสนุกนะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็มีป้อนอาหารกระต่ายด้วยแหละ
อืมนั่นแม่ไปแล้ว
อ้าวแม่ไปแนบเลยทีนี้ บอกไม่อยากมาลงคนแรกก้อนเลยทีนี้
<laughs>
จ้ะโอเคไปดูบรรยากาศกัน
สวยนะเพื่อนๆนะ คุณว่าสวยไหมที่นี่
ก็สวยนะแต่ว่า พูดถึงว่าถ้าสมมติใครที่อยากจะมาที่นี่นะ เหมาะกับการถ่ายรูปเพราะว่าร้านค้าส่วนใหญ่จะปิด
ใช่ ตอนนี้ยังไม่เปิดอะไร
ใช่ถ้าแบบชอบสายถ่ายรูปมาได้เลยเพราะว่าเราจะไม่ติดคน
เหมาะ ใช่
จะถ่ายแบบไม่ติดคนแบบคนน้อยหน่อยเบาๆ
เบาๆนี่วันเสาร์แล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าสายถ่ายรูปถ้าอยากมาต้องมาที่นี่ค่ะ
อ่า แล้วเขาถ่ายกันหมดแล้วไม่รู้ <laughs> นี่สายถ่ายรูปของแท้
จ้ะ กลับได้ ถึงแล้วจ้ะตอนนี้เราแวะกันอยู่ที่ครัวนวังเนาะ
อืม
นี่บรรยากาศบ้านๆแต่รสชาตินี่ไม่บ้านนะจ๊ะ
ห้าดาว
นี่ ก็ ที่นี่เขามีขายหลายอย่างนะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนาะสเต็ก
อ่า
อาหารตามสั่ง
หมูกรอบ
หมูกรอบนี่เน้นหมูกรอบ
เน้นหมูกรอบเลย แล้วก็ได้จัดนี่มาเลย
เป็น หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
หมูกรอบ คั่วพริกเกลือ
โอ้ยน่ากินไข่ดาวด้วยนะแต่ของแม่ สั่งเป็นสเต็กหมูไปกลัวไม่อิ่ม
อืม
ก็เลยสั่งเป็นยำ
ไก่กรอบ
จ้ะโอเคยังไงเดี๋ยว ชิมก่อน เนาะ ถึงแล้วจ้ะที่พักของเราวันนี้นะเป็นฮอนฮุกตาโตจองเมื่อคืนเองโชคดีนะเนี่ยที่มันยังเหลือห้องว่าง
อืม อืม อืม
เนาะช่วงนี้เขามาเที่ยวงานดอกไม้กัน
ใช่
นะแล้วเราก็ได้ที่นี่ฮอนฮุกตาโตมา
อืม
จ้ะห้องละ 1,400 บาทจ้ะแต่ว่าดีบีแม่มาด้วยก็จะเป็น3ท่านเตียงเสริมก็คือ400
อืม
บาท
อืม
พร้อมอาหารเช้าด้วยจ้ะ
โอเค
ก็ ตอนนี้บรรยากาศดีๆหลังจากนี้เดี๋ยวเรา
ไป
ไปดูทุ่ง Flora เนาะเขาบอกเขามีงานตั้งแต่วันที่1พฤศจิก
อืม
จนถึงเดือนกุมภาเลยทีเดียว
อืม
เนาะเหมือนจะ28มั้งจ้ะ
อ่า
นี่เราแอบ มาซิ่งมาก่อน อยู่ในช่วงเวลาพอดีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองไปดูกัน
โอเค
เนาะจ้ะ ถึงแล้วเนาะ ฟอร่า
Flora Park อืม
ใช่ ก็ไปซื้อบัตรเนาะบัตรเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ คนละ200 บาทเนาะแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุอ่ะ150
อืม
บาทแสดงบัตรประชาชนให้เขาสักนิดนึงนี่แม่ได้ส่วนลดพิเศษมา
อ่า ได้ละ50 บาท
ใช่แล้วก็ได้ตั๋วมาแล
ตอ้นนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไป
ว
สวน Rose Garden เนาะ
ใช่ โดยนั่งรถ
เป็นรถราง
ราง ใช่
เขาออกทุกครึ่งชั่วโมงอีก5 นาทีออกละ
ใช่ใช่จะบอกว่าในส่วนของ Rose Garden ตรงนู้นเนาะมันจะปิด5
อืม
โมงเย็น
อืมอืม
แต่ว่าสวนที่อยู่ข้างในปิด6 โมง
อ่า
ตอนนี้เรามาตอน4 โมงเย็นเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปข้างในก่อน
อ่า
นะถ่ายรูปยาวๆแล้วออกมาถ่ายข้างนอก จ้ะแล้วก็มันมีหางบัตรอย่างที่ว่า มันไปเป็นส่วนลดของคาเฟ่บางรายการ ของฝากที่เป็น ไวน์หรืออะไรพวกนี้บางรายการเช่นกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
นะโอเคนี่รถออกแล้วเดี๋ยวเราไปที่ทุ่งสวนกุหลาบกันเลย
ตาเครื่อง ไปกันเลยจ้ะ
ในข้างๆมีขายพวกแบบว่าไอ้พวกอาหารตามสั่งก็มีนะก๋วยเตี๋ยว
อ่า
พืชผลทางการเกษตรว่างั้น เจอเขียวๆแล้ว ถึงแล้ว ชั่วโมงหนึ่งไม่น่าจะครบ นี่ อยู่ตรงนี้
อืม
มันมีทั้งหมดตั้ง14 จุดเนี่ย
อือหือ
อ๋อใหญ่แท้
มา รัวรัว
รัวๆนะไป
อืม
เราเริ่มสักจุดหนึ่งดีกว่า
อืมเริ่มเลย
<laughs> จ้ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปให้แม่สัก หนึ่งกริบ
อ่าอ่า
นะ
ตอนนี้เป็นโซนนี่นะ
ฮะ
Rose Cafe และของฝากที่ระลึก
ใช่อยู่ตรงข้างหน้าเลย
นี่ไหม
ไปทางไหนดีเนาะ
ต้องเข้าทางนี้อยู่แล้วมีทางเดียว
ไป ทางนี้จ้ะ
อืม
จ้ะโอ้โหดอกกุหลาบ ของแท้มีหลายสีมากเลย
อืม สีอ่อนๆก็สวยสีเข้มๆก็สวยเนาะ
ขาวชมพูแดง ถ้าถ่ายรูปได้มามันอยู่จริงๆเราขอหันมาทางนี้นะเพราะว่าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแต่จริงๆด้านหลังของพี่โต้งนี่โอ้โห
อืม ดอกบึ้มบึ้ม
เป็นทุ่งอยู่เหมือนกันนะโอเคเลยอะดอกเริ่มเลยเนี่ย
อืม
เท่ามือเลยทีเดียว
อืม
นี่
ว้าว
มาตอน4 โมงเย็นแสงก็จะซอฟๆแบบนี้
โอ้แม่ลูกถ่ายรูปกัน สนุกกันใหญ่
ถึงแล้วจ้าโห แดงส้ม
เขียวเหลืองแสดแดง
ใส่เสื้อสีผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้โหห้ามพลาดนะตรงนี้
ห้ามพลาดเลยต้องสีแบบอ่อนๆนะดอกไม้จะเด่นเด่น
<chuckles> อ่า
วันนี้พันกว่ารูปอะ แม่มาด้วยพันกว่ารูป จ้ะ
พอไหม <chuckles> เมมพอไหม
<laughs> ยัง <laughs> พอ ยังไงเดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะแต่ระหว่างนี้ต้องไปสอยถ่ายรูปให้แม่ก่อน
อ่า
เนาะ ไป แล้วเดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ดูแล้วกันค่ะ
อ่า เอาละ จบเหนื่อย <laughs> เดินยังไม่ครบรอบเลยแต่ได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ
เหนื่อย เดิน อ่ะพอแสงมันเริ่มหมดแล้วนะ เรามาเย็นไปตอนนิดนึง
แต่นี่ก็เดินสบายนะ คนก็น้อยในเวลาเนี้ย
ใช่
4 โมงกว่า
คนน้อย ไม่ร้อน
คนเบาๆไม่ร้อน
จ้ะ
แต่ว่าก็มีเวลาถ่ายน้อยไปนิดนึง <chuckles>
จ้ะแต่ว่าอย่าลืมว่าที่เนี่ยมันหมดเดือนกุมภานะ
อ่า
28มั้งน่าจะ28กุมภา
เพื่อนๆตามมาที่นี่ดีมาก
จ้ะ โอเค ได้ โอเคเดี๋ยวนี้เราจะไปไหนต่อน่าจะไปหาอะไรกินก่อนเข้ารีสอร์ท
ๆ ก็ร้านแถวๆนี้แหละ
ใช่อะไรที่ว่าเด็ดเราจะไป
ง่ายเลย
โอเคแล้วเจอกันที่ร้านเลยจ้ะ
แต่โอเคไปเลยครับ
ค่ะ ตอนเดินกลับนี่แหละ
<laughs>
ตอนเดินมาเนี่ยโอ้โหไก่จะบิน
<chuckles> ขี้เกียจเดินกลับแล้ว <chuckles> พร้อมเพื่อนๆแม่ลุยเลยเลย
โอ้วันนี้สั่ง3อย่างเนาะ
อ่า แม่ชิมเลยแม่ชิมเลย
นี่ข้างหน้าเรานี่แกงเลียงกุ้งสด
เดือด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 
เด็ด เดือดเดือดพ่าน จ้ะแล้วก็มีนี่หลนกุ้ง
หลนกุ้ง อืม
แล้วก็อันนี้สุดท้าย3อย่างเป็น ปลาดุกฟูผัดขิง
ผัดขิง อืมหรือผัดพริกขิงนี่แหละ
ใช่ใช่แล้วก็เครื่องเคียงเป็นผักสดนะ
อ่าบะเดี๋ยว อ่า
แค่นี้ก็น่าจะอิ่มแล้วเพราะว่า
อืม
นี่ก็ใหญ่อยู่นะ
<laughs>
โอเคงั้นกินยั่วๆก่อนดีกว่า
เริ่มเลย
ก็เนาะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกลับที่พักแล้ว
อ่า
นะ
อืมไปเดี๋ยวเจอที่พักเลย
ไปนอน ตีพุง
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยดีกว่าไหม
ไม่ไปเจอที่พักก่อน
เจอที่พักก่อน
อ่า
อิ่ม อิ่มปุ๊บหนังตาหย่อนเลยจ้ะ ถึงแล้วที่พัก ขับมาแค่5 นาที
แป๊บเดียว <laughs> อยู่ซอยเดียวกันว่ากันเถอะ
อยู่ซอยเดียวกันจ้าเนาะโอ้เดี๋ยวหลังจากนี้เราคงไปอาบน้ำเนาะ
อืม อืม
พักผ่อน มีที่นี่มีเครื่องทำอุ่นด้วย
อ่า
จ้ะ
นวดขาหน่อย
<laughs> เดินเยอะเดินถึงกิโลไหมวันนี้
<laughs> น่าจะใกล้นะ
นะโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะพรุ่งนี้นะ
อืม อ่า
ค่ะก็อิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่โต้งอ่ะ
อ่า
จัดไข่กระทะไป2จ้า
ข้าวต้มอีกหนึ่ง
ข้าวต้มอีกหนึ่งจ้ะแม่นี่มีขนมปังด้วย
อ่า
โอ้โหมีความสุข
อืม
จ้ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวเราก็คงจะไปนอนตีพุงนิดหน่อย
อืม
อีกนิดนึงเก็บของแล้วก็จะไปคาเฟ่เป็นที่สุดท้ายโอเคแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่เป็นที่สุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
ถึงแล้วจ้าไร่อาชิโกะฟาร์มเนาะ
อ่า
หลักๆก็จะเป็นสตรอเบอรี่แต่ตอนนี้ยังไม่โต
ยังไม่ออกโลก <laughs>
ใช่ใช่แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบพวกพ็อปดอกไม้เนาะโอ้ตอนนี้กำลังบานเลยแหละแล้วก็ตรงนู้นคิดว่าน่าจะเป็นคาเฟ่
อืม ใช่ใช่ อ่า
เดี๋ยวเดินไปดูกันจะเป็น จุดไฮไลท์จะเป็น ดอกหญ้าทาสีเป็นลักษณะคล้ายภูเขา
ภูเขา
Fuji นะ
อ่า Fuji ใช่ไหม <laughs> Fuji น้ำเขียว
<laughs> เดี๋ยวน้ำเขียว
อืม
แล้วก็ ทางด้านนี้ของก้อยก็จะเป็นพวกอาหาร เป็นพวกของ ที่ระลึก
อ่า
กับของฝาก
ของฝาก
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
อืม
คูปองคนละ80 บาทผู้ใหญ่เนาะ ส่วนเด็กก็คนละ50 บาท
อืม
อันนี้หางคูปองเป็นส่วนลด ได้ด้วย เครื่องดื่มแล้วก็ขนมไดฟุกุ
โอเค
soft serve จ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโอ้ข้างในนี่ ฟูฟ่องละอองฟิวมากเลย
อ่า
โอ้โหถ่ายจนเมื่อยนิ้วเลย แม่นี่นั่งลั่นชัตเตอร์รัวๆเลยจ้ะ
<laughs> นั่งจะนอนอยู่แล้วหลายโลก <laughs> ตอนโทษอะ <laughs> เออ
โอเค ก็ เนาะฝากไว้ด้วยที่นี่ Fuji ฟูใจช่วงนี้อากาศดี
อืม
อากาศเย็นกำลังดีไม่ร้อน
ใช่
ตอนนี้ก็ 10:30แล้วก็ยังไม่ร้อนอยู่เลยแต่นี่คืออารมณ์แบบรอแดดมาจะได้ภาพสวยๆนะ
ใช่ใช่ <laughs> อ่า
แนะนำจ้ะ
แดดก็โผล่ๆอยู่วันนี้ อืม
ก็เดี๋ยว จบจากที่นี่เราจะไปที่คาเฟ่นะ
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
สุดท้ายแล้วที
สุดท้ายทีอันนี้คือเห็นปุ๊บต้องเข้าเลย
เบรกแทบไม่ทัน
ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่ BLISSTIME Coffee จ้ะ ค่ะ ถึงแล้ว BLISSTIME
ดึกชามวังตาล
วังตาลคาเฟ่
น่าจะที่เดียวกันแหละเนาะ
นะ
อืม
ข้างๆมีร้านอาหารพื้นบ้าน
อ่า
2 จุดเลยข้างๆร้านเลยนะโอ้ถ้ามาตอนเที่ยงนี่ได้กินทั้ง2อย่าง
<laughs>
จ้ะ
อ่ะเข้าไปสั่งกาแฟดีกว่า
สั่งกาแฟดีกว่านะ ได้มาแล้ว อากาศหนาวๆนี่ก็ต้องสั่งไปของร้อนจ้ะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน
อืม
มาแล้ว นี่น่าทานมากๆมีมอคค่าอาร์ตด้วยนะ
อเมริกาโน่ แบบดั้งเดิม
เป็นขั้ว เขาบอกขั้วกลาง
มันคั่วกลางนะครับก็รสชาติก็หนักอยู่ อืมหอม
หอม
หอมกาแฟเลยแต่จาก Fuji มา4 กิโลขึ้นมาทางโคราชแล้วนะครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา
ใช่
อืม
สรุปแล้ว BLISSTIME CAFE นะคาเฟ่แห่งนี้เลือกไม่ผิดที่มาเพราะว่ารสชาติโอเคเลย
อืม อืม ใช้ได้อืม
นะ แล้วก็นอกจาก จะเป็นคาเฟ่แล้วข้างๆกันเจ้าของเดียวกันก็จะเป็นครัวอาหารวังตาล
อ่า วางตาล
วังตาลอยู่ติดพื้นที่เดียวกันเลยโอเคสำหรับทริปนี้ก็คงประมาณนี้เป็นทริปพาแม่เที่ยวสนุกสนุกถ่ายรูปกับ
อืมอืม อืม ดอกไม้ <chuckles>
ดอกไม้ทุ่งสวนดอกไม้เนาะที่วังน้ำเขียว
โอ้โหกระลุย <chuckles> กระจุยกระจายมาก
ไม่ใกล้ไม่ไกล
เออ
ยังไงแล้วเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านไปล้างแผลก่อนเนาะเมื่อยนิ้วไปหมดแล้วเนี่ย โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าเราจะไปกางเต็นท์แน่นอนวันนี้ขอชะแวบ
<chuckles> อ่า
นอนสบายๆกับเขาสักหนึ่งคืนเนาะ
อ่า
โอเคแล้วเจอกันทริปหน้าเลยค่ะบ๊ายบาย